เธอแต่ไม่แสดงออกนิ่งไว้ไม่ต้องพูดหรอกแม้ว่าใจจะหวั่นไหวแต่ฉันควรจะเนียนเนียนไว้ชอบแต่ไม่
ตอนนี้ยังตอบคำถามสื่อเป็นภาษาไทยไม่เก่งนะคะ แต่ถ้าให้ร้องให้เต้นได้เลยจัดให้แบบนี้ สดใสสมวัย สิบสี่ ปีนะคะสำหรับน้องพู่กัน กันรพีพิริยพูลกับซิงเกิลที่ สาม ในฐานะศิลปินอิสระ เพลง Keep It Cool นิ่งไว้ก่อนค่ะ แนว Puppy Love แอบชอบแต่ไม่บอก พร้อมท่าเต้นน่ารักน่ารัก ซึ่งก็ได้แทนดิตานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกครั้งนะคะ บางคนเนี่ยอาจคุ้นหน้าเพราะว่าตอนตัวจิ๋วเป็นพู่กันวีคิดออกรายการประกวดมาก่อนค่ะ
ชอบเธอแต่ไม่แสดงออกนิ่งไว้ไม่ต้องพูดหรอกแม้ว่าใจ
ตอนนี้ก็โตเป็นสาวราวหนึ่งปีที่เป็นนักร้องจริงจังทำมาถึงซิงเกิลที่ สาม นะคะ แต่ว่านี่เป็นเพลงแรกที่น้องพู่กันเล่น เอ็ม วี เอง ก็ใช้วิชา acting ที่เรียนมาค่ะ ซึ่งคำว่านิ่งไว้ก่อนยังเอามาใช้ได้กับเรื่องอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทศิลปินที่เธอก็ยังตื่นเต้น รวมถึงคำวิจารณ์ค่ะ ที่ไม่ได้ทำให้หวั่นไหว แต่นำมาพัฒนาตัวเองค่ะ
หนูเป็นสายกินค่ะ หนูเป็นสายกิน แล้วเหมือนแบบหลายคนก็จะแบบเนี่ยแบบอวบไปนิดนึง แต่ว่าก็กำลัง work on that อยู่ค่ะ กำลังพยายามลดให้นะคะ <laughs> รูปร่างเราอาจจะยังไม่ได้ แต่ว่าแบบเราถ้าเกิดเราอาจจะมีแบบพรสวรรค์หรือว่าแบบในการร้องเพลง หนูรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับแบบรูปภาพแบบภาพลักษณ์ของเราขนาดนั้น ถ้าเกิดเราแบบร้องเพลงได้จริง ๆ หรือว่าเราแบบมุ่งสู่แบบ goal ที่เราอยากไปอะค่ะ Don't give up hope, come what may. I know it all will come back one day.
พลังเสียงขนาดนี้นะคะ ก็การันตีรางวัลจากหลายประเทศน้องพู่กันไม่หยุดฝันแค่ทำเพลงแมสในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเธอสามารถร้องได้หลายแนว อาจได้โชว์ให้เห็นในซิงเกิลต่อๆไป แล้วเธอก็ฝันเอาไว้ด้วยว่าอยากก้าวไปสู่แวดวงละครเวทีมิวสิคอลอย่างบรอดเวย์ด้วยค่ะ
เธอเธอเธอคงไม่รู้ว่าภายในใจมีแต่ only you ความลับที่บอกออกไปก็คงไม่ใช่ความลับความพอเราได้แบบเป็นนักร้องจริงๆอ่ะก็อยากไปทำพวกละครเวทีด้วยค่ะ ไปทางนั้นอ่ะมันต้องใช้แบบ skill ร้องเพลงที่ค่อนข้างแบบแบบหนาแน่นนะคะมันแบบมันใช่มันต้องมีความแบบทรงพลังมากขึ้น แล้วก็ต้องใช้แบบ emotion เยอะๆค่ะก็เลยมันก็เลยแบบดีถ้าเกิดเราแบบฝึกแบบร้องเพลงไปก่อนด้วยค่ะ
บางคนอาจคุ้นนามสกุลพิริยพูลนะคะ เพราะว่าพู่กันเป็นทายาทตระกูลนักธุรกิจนำเข้าจัดจำหน่ายสินค้าที่มีฝันเป็นนักร้อง เป็นโอกาสให้ได้ใช้อีเวนต์ใหญ่เป็นเวทีแสดงความสามารถค่ะ ท่ามกลางพี่ๆคนบันเทิง ซึ่งการได้กระทบไหล่เรียนรู้กับศิลปินมืออาชีพก็เป็นประสบการณ์ต่อยอดความฝันของเธอด้วยค่ะ
เก็บมันไว้